ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Nicky ที วี Tank Pro วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรายละเอียดเชิงลึกเกี่ยวกับระบบขีปนาวุธ MIM ยี่สิบสาม HAWK ที่ได้รับการพัฒนาและปรับปรุงในปี สองพันยี่สิบหก โดยเฉพาะในบริบทของกองทัพไทยระบบขีปนาวุธนี้ถือเป็นหนึ่งในอาวุธป้องกันภัยทางอากาศระยะกลางที่มีบทบาทมายาวนานและในปี สองพันยี่สิบหก มันได้กลายเป็นระบบที่ทรงประสิทธิภาพยิ่งขึ้น มีความทันสมัยและมีความเหมาะสมกับภัยคุกคามทางอากาศยุคใหม่ ขีปนาวุธ MIM ยี่สิบสาม HAWK ถูกพัฒนาขึ้นโดยสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และได้รับการอัปเกรดหลายครั้งกองทัพไทยเริ่มใช้ระบบ HAWK ในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ และในปัจจุบันได้ทำการปรับปรุงระบบให้ทันสมัยด้วยเทคโนโลยีล่าสุดทั้งในด้านระบบเรดาร์ ระบบควบคุมการยิง และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ส่งผลให้ระบบมีความแม่นยำระยะยิงที่ไกลขึ้น และความสามารถในการรอดจากการโจมตีที่ดีขึ้นอย่างมาก รุ่นปัจจุบันของ HAWK ในกองทัพไทยได้เชื่อมต่อเข้ากับเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศที่ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ซึ่งรวมถึงเรดาร์ตรวจการระยะไกลเครื่องบินแจ้งเตือนล่วงหน้าและศูนย์บัญชาการที่ทันสมัยระบบนี้ใช้เรดาร์แบบ phased array ที่สามารถติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันหลายเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธร่อนโดรนหรือเครื่องบินรบความเร็วสูงระบบ HAWK รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ก็สามารถจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวขีปนาวุธเป็นจรวดเชื้อเพลิงแข็งเดิมทีมีระยะยิงประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร แต่รุ่นที่ไทยใช้งานในปัจจุบันสามารถยิงได้ไกลถึง สี่สิบห้า กิโลเมตร พร้อมระบบนำวิถีที่พัฒนาให้แม่นยำยิ่งขึ้นด้วยเทคโนโลยีการค้นหาเป้าหมายแบบเรดาร์กึ่งอัตโนมัติ ทำให้สามารถล็อกเป้าและทำลายเป้าหมายที่เคลื่อนไหวได้อย่างแม่นยำ ในการฝึกซ้อมและการทดสอบจริงระบบนี้สามารถยิงเป้าหมายในระดับความสูงและความเร็วต่างๆได้อย่างมีประสิทธิผล ภูมิรัฐศาสตร์ของไทยมีผลอย่างมากต่อการพัฒนาระบบนี้ ด้วยความท้าทายที่เพิ่มขึ้นจากความตึงเครียดในภูมิภาคและเทคโนโลยีทางทหารของประเทศเพื่อนบ้าน กองทัพไทยจึงให้ความสำคัญกับการสร้างเกราะป้องกันทางอากาศที่ทันสมัย ซึ่ง HAWK ถือเป็นหนึ่งในระบบแกนหลักที่ทำหน้าที่ร่วมกับระบบอื่นๆ เช่น แจ๊ส สามสิบเก้า ไกรเพน และระบบขีปนาวุธระยะไกล อีกจุดเด่นคือความสามารถในการเคลื่อนย้ายระบบ HAWK ปี สองพันยี่สิบหก ถูกติดตั้งบนยานพาหนะลำเลียงรุ่นใหม่ มีน้ำหนักเบาและโมดูลาร์สามารถเคลื่อนย้ายและตั้งฐานใหม่ได้อย่างรวดเร็ว ทำให้สามารถหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากศัตรูและยืดอายุการใช้งานในสนามรบได้อย่างมาก กองทัพไทยได้ฝึกฝนกำลังพลให้สามารถติดตั้งและเคลื่อนย้ายระบบนี้ได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ในปี สองพันยี่สิบหก ระบบ HAWK ยังได้รับการเสริมความปลอดภัยทางไซเบอร์และระบบต่อต้านการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ การสื่อสารภายในระบบมีการเข้ารหัสอย่างแน่นหนา พร้อมกับเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ช่วยวิเคราะห์และจัดลำดับความสำคัญของเป้าหมายตามลักษณะการบิน ความเร็วและสัญญาณเรดาร์เพื่อให้สามารถตัดสินใจได้อย่างแม่นยำในสถานการณ์ที่รวดเร็ว อีกหนึ่งจุดแข็งคือการเชื่อมต่อกับเครื่องบินตรวจการอย่าง ซาบ สามร้อยสี่สิบ เอ อี ดับเบิลยู และ ซี ซึ่งสามารถส่งข้อมูลให้กับหน่วยยิงฮอคได้แบบเรียลไทม์ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายที่อยู่นอกขอบเขตเรดาร์พื้นดินได้ รวมถึงข้อมูลจากดาวเทียมและโดรนก็ช่วยเสริมความแม่นยำในการยิงเป้าได้อย่างดี ในแง่ของงบประมาณระบบฮอคถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับระบบที่ล้ำหน้ากว่าอย่าง Patriot หรือ เอส เอ เอ็ม พี ที่เพราะสามารถดัดแปลงและปรับปรุงได้ด้วยงบที่เหมาะสม โดยยังคงประสิทธิภาพในการใช้งานระดับสูง กองทัพไทยได้เลือกแนวทางการปรับปรุงระบบเดิมแทนการซื้อใหม่ทั้งหมด ซึ่งเป็นการลงทุนที่ชาญฉลาด การฝึกซ้อมร่วมในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า และต้นปี สองพันยี่สิบหก แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของระบบฮอคได้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการป้องกันขีปนาวุธร่อนหรือการโจมตีด้วยโดรนจำนวนมาก ระบบฮอคสามารถจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีอัตราความสำเร็จสูงถึงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในสถานการณ์จำลองการทดสอบเหล่านี้ช่วยให้สามารถปรับปรุงซอฟต์แวร์และวิธีการใช้งานให้ทันสมัยและตอบสนองต่อภัยคุกคามในอนาคตได้ดียิ่งขึ้น สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทยก็กำลังศึกษาและพัฒนาอัปเกรดเพิ่มเติมในอนาคต เช่นการติดตั้งเซ็นเซอร์อินฟราเรดแบบ passive การพัฒนาให้ใช้งานร่วมกับอาวุธปล่อยวนได้ และการปรับปรุงหัวรบให้มีประสิทธิภาพในการทำลายเป้าหมายมากขึ้น แม้จะยังอยู่ในขั้นวิจัยแต่ก็แสดงถึงความตั้งใจของไทยที่จะรักษาความแข็งแกร่งของระบบนี้ในระยะยาว เรื่องของบุคลากรก็สำคัญเช่นกัน กำลังพลที่ควบคุมระบบฮอคได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มข้น มีการใช้เครื่องจำลองดิจิทัลการฝึกยิงจริงและการฝึกสั่งการร่วมกันเพื่อให้พร้อมใช้งานในทุกสถานการณ์ ระบบนี้จึงไม่ใช่แค่เครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพ แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของทีมป้องกันที่มีความพร้อมสูง ในระดับนานาชาติไทยยังคงร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรภูมิภาค เพื่อให้ระบบฮอคสามารถทำงานร่วมกับกองกำลังพันธมิตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการอัปเดตซอฟต์แวร์ร่วมการฝึกอบรมและระบบสื่อสารในสนามรบแบบเรียลไทม์ที่ช่วยให้สามารถประสานการป้องกันร่วมกันในกรณีที่ต้องดำเนินการร่วมกับพันธมิตรต่างประเทศ สรุปแล้วระบบขีปนาวุธ เอ็ม ไอ เอ็ม ยี่สิบสาม HAWK ในปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีเก่าที่ถูกนำกลับมาใช้อีกครั้ง แต่เป็นระบบที่ได้รับการยกระดับให้เป็นหนึ่งในองค์ประกอบหลักขององค์การป้องกันทางอากาศสมัยใหม่ของประเทศไทย ด้วยความสามารถในการยิงไกลความแม่นยำระบบดิจิทัลความคล่องตัวและความสามารถในการทำงานร่วมกับระบบอื่น ทำให้ฮอคยังคงเป็นผู้พิทักษ์น่านฟ้าของไทยอย่างเต็มภาคภูมิ ขอบคุณที่รับชมนิกกี้ทีวีแท้งโปร หากคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับระบบขีปนาวุธ เอ็ม ไอ เอ็ม ยี่สิบสาม HAWK สองพันยี่สิบหก ของไทยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อรับชมเรื่องราวทางทหารและเทคโนโลยีใหม่ๆอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วเจอกันครับ